โอ้ ดีใจนำเด้อ ได้ละ
โดยลูกก็ดีใจคือกันพ่อแม่เอ้ย
แหละก็ตั้งมกตั้งใจบ่ต้องคิดหยังหลายดอก เฮามีดินแล้วบัดนี้ก็
โดย
โล่งใจแล้วแหละ
ลูกก็สิ
บ่ต้องคิดหยังหลายมีแต่ว่าหาอยู่หากินเลี้ยงลูกให้มันใหญ่
มีแต่ลูก
ฮะบาดนี้พี่น้องเนาะป้าบาสี อ่ากลับออกเมื่อแล้วแล้วก็บ่เสียงพี่น้องเนาะ อ่าเขามาหาเพิ่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางครอบครัวของทางไอ้พัด เนาะหลังจากเฮาซื้อที่ดินตอนหญ้าไปแล้วก็ อ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวอ่ะขออนุญาตก่อนอื่นเด้อเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่เนาะพบเจอกับบ่เสียงพี่น้องเอ้ย อ่าบ่สิกลับไปผู้ดีทางผู้มีพระคุณเนาะ ทางครอบครัวของทางไอ้พัดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยากพูดคุย อ่าโอลมเนาะ ทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าเป็นผู้มีพระคุณอ่ายิ่งใหญ่หลวงได้ก็ว่าได้ได้พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงจะอ่าโทรไปหาทางพ่อเพิ่นเนาะบ่เชียงก็ได้ อ่าพูดคุยกับทางพ่อกับแม่เพิ่นแล้วเนาะอยู่ทางต่างประเทศ อ่าบ่เชียงขออนุญาตอ่าอัดคลิปหรือว่าถ่ายทำเนาะในระหว่างพูดคุยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อกับแม่เพิ่นก็ขออ่าอนุญาตแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปรับไปชม เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้พัดว่าเพิ่นจะพูดคุยกับอ่าทางพ่อแนวใดพี่น้องเนาะอ่าแสดงความอ่าดีใจ อ่าอีกแบบใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเนาะป้า อ่าค่อยคำลงแรงพี่น้องเอ้ย อ่าข้างบ้านนี่เพิ่นก็ยัง อ่าแอมผ้าแอมหยังอยู่เนาะผู้ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่เนาะปานตีกองแรง อ่าจนกระทั่งโป่งเลยนี่เนาะ ป้าผู้กลับมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นลักหัวเบิดแล้วนี่เนาะ
เรียบร้อย สบายดี
สายจวดดิล้อนี่ ปูชูเนาะป้าผู้ใช้ละ ได้ยังกินมื้อนี้ฮะ
ยังกินลูก
สบายดีอยู่
สบายดีไหม
สบายดี
อืมตาเพิ่นคือฝรั่งแท้เนาะหน่วยตานี่
แค่มี
อืม
โดยสบายดีเด้อ
ผู้เนาะมาย่างซะนะ
กินมีแล้ว
กินมีดิบ อ้
โดย
เราเลยยัง
าวเนาะสัตว์แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
วันนั้นว่าสิเอาเมื่อให้ลูกเพิ่น แม่กินก่อน
แม่บ่ได้กินอันลูกบ่ได้กินซับ
บอไว้ให้แล้ว
โดย
อืมเนาะเอานอนในทางนี้ก็เนาะคนน้อย
โดย
อ้าว
อื
เขาออกแห้งเขาต้องเติมพลัง
ม โดย
อืมไม่บอกจะบ่จอย
<laughs> เอาสาวเนาะมาเบิ่งทาง อ่าหัวหน้า ครอบครัวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ใครอยู่อากาศเย็นเนาะ
โดย
อากาศเย็นๆแหละอ่ามีกกไม้กกตอกบัง แดดแน่มันก็เลย ก็ทรงสิบ่เมื่อยปานใดดอกเนาะ อ๋อี
โดยสบายด
เอาคักเอาแน่นี่โลนี่เนาะ อ่าเก็บแห้งไว้นี่เด้อเห็นเนาะเห็นว่าก็หลาย
โดย เฮากะมาพบมาพ้อกันยามค่อยค่ำลงแลง
อ่า อืม ค่อยคำลงแรงพี่น้อยเนาะ
โดย
อ่ะเนาะขออนุญาตแน่พี่น้อย
เพราะว่ามาแต่เบิ่งที่แล้วเราก็ดีใจ
โดย
แล้วก็เลยมาเฮ็ดทางด้านสวนต่อ
บุกเบิกตัวนี้ต่อเนาะ
โดยบุกเบิกตัวนี้ต่อ
อืม
โดย
เอาเอาพี่น้องเอ้ย อ่ายังแต่ว่าก็ ของหนักนี่เนาะโยบ่ได้เด้อันตรายเด้คือว่ามีโรคประจำตัวนำเนาะ
แม่น มีเป็นนิ่วหมากไขลัง
อ่าแม่ขลังอันตรายเด้นี่
โดย
อื
ก็เพราะสิ่งนี้แหละเราบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไส
ม
โดย
ก็เลยแบบว่าเอาของที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ
แม่น เอาของที่เราเฮ็ดได้
อืม
มันก็สิบ่แพ้กับไขหลังเราแบบร่างกายของเรา
อืม
บ่เสี่ยงเลย
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่บ่
ตอนนี้ก็เราคันเราเฮ็ดแบบนี้ก็ธรรมดาเจ็บก็บ่โดน
อ๋อ แต่ว่าถ้าเฮ็ดหนักมานี่ เนาะ
โดย เจ็บ
โอ้
โดย
โดยๆเอาเอาซะเนาะเฮ็ดก็ค่อยเฮ็ดค่อยเอาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เฮ็ดแฮงๆนี่เจ็บมานี่มันสิยากอีกเนาะ
โดย
โอ้ไผให้ล่าเมื่อแล้วบ่
เอ้า คือ คือเมื่อไวแท้
<laughs> อ่าเนาะเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยสาธุ
เว้าแท้บ่ เพราะว่า
อืม เอาเอาซะเนาะมื้อนี้ น่าจะได้เสามื้อนี้เนาะลักหัว
โดย แล้วก็เราก็มื้ออื่นก็ยังสิตัดมาเสริมอยู่หม้องมันห่างๆ
อื ม มองไหลมองห้างเนาะ
เราสิเฮ็ด ถี่ๆแหน่ แบบเพิ่นสิตอกไม้ได้
อื ม
พวกไม้เราก็สิหาเก็บแถวนี้ใส่
โดย
โดย แล้วก็สิหาตัดแบบน้อยๆแหน่ๆมาเสริมเอา
โดยโดยเอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะคุ้มมื้อนี้นะ
โดย เหลือคุ้มนี้กับคุ้มนั้น
โอ้เอาสาคุดอันให้แล้วก่อนซะเนาะบ่เสียงมีอ่าเซอร์ไพรส์ได้ตอนค่ำตอนแลงพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เนาะ อ่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อืม อันทาง อ่าผู้เป็น อ่าสาวเมฆเนาะอ่าเอาลูกนอนบ่
แม่น
อื
เราก็
ม
ทั้งขุดทั้งคิดนำ คิดเรื่องไม้มาแอ้มมาเฮ็ดฮาวเพิ่น
อืมโดยๆเอาดีเด้อเนาะเฮาคิดเฮาเฮ็ดแล้วเฮาคิดแล้วเฮาจังอยากได้อยากมีเพิ่นฮ้องนะ
โดย แม่น เราคิด คิดนำว่าเราสิ
เออ
เอาจั่งใดมาแอ้ม เอาหยังมาแอ้มหั้นนะ
โดย
มาเฮ็ดฮาวเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็กว้างเติบ
อืม
โดย
เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเฮาคิดนี่คือว่าเฮามีการวางแผน
แม่น
ยังไปต่อได้แบบนี้เนาะ
คันว่าคันเราคิดว่าเป็นไม้สังไพรก็สิดี เพราะว่ามันเป็นสั่วเลย
เออ
คันเราไปตัดไม้อยู่ป่าก็ เพิ่นสั้นเราก็สิได้ต่อเอา
โดย
ก็คือเราสิไปต้องของเพิ่นแบบดงๆในๆน่ะก็หลายบ่เสียงเอ้ยไม้หั้น
โดย
หากแต่อยู่หั้นน่ะเป็นเขตหวงห้าม
มันโอ้บ่ได้เด้ซะเนาะ
แม่น ก็คือเพิ่นบ่ให้ตัด
อื
โดย
ม
เราก็ค่อยตัดไปเฮ็ดไป เพราะว่าเราอยากได้นะบ่เสี่ยง
โดย ถ้าเป็นไม้จังไผนี่ประมาณ โอ้ก็สิประมาณสิบลำเนาะ
สิบลำ สิบปลายลำบ่ได้บ่เสี่ยง
โอ้ยว่าเราเอามาผ่าบ่
แม่น เพราะว่า ข้างหนึ่งมันก็สิขึ้นอยู่ประมาณห้าฮาว
อื ม
คันเฮาใส่ที่มันก็สิอยู่ในหก คันใส่ห้าคันใส่ห่างก็ประมาณห้า
โดยโดย
โดย
เอาซะเนาะประมาณสิบ สิบปลายน้อยๆเนาะ
สิบปลายโดย
อ่า
คันเฮาเฮ็ดแบบนี้ก็
เอาเอาจะจังว่ากันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาตัวนี้ก่อนมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs>
เฮ็ดไปเทื่อละน้อย
เออ
เพื่อมันยังลางเทื่อว่าสมหมากสมผลก็เฮาก็พอได้ผากเพิ่น
แม่นเนาะโอ้
แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าอยู่นี่นะมันสิงามคืออยู่พุ่นบ่
บ่ อืม โดย บ่หนึ่งมานั่นช่วงนี้อ่าอยู่ไสก็แล้วแต่ช่วงเพิ่นกำลังเริ่มปลูกผักปลูก
แม่น
อ่าช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
เริ่มปลูกผัก โดย
อืม ฮะคุมสุดท้ายเนาะบาดนี้
โดย
เอ็ดป้าใครอยู่อ่อนเนาะ
มาดินแม่นแต่เช้าบ่เสียงเอ้ย
เออ คักอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย
สองเทื่อมา
อืม
คันเฮาบ่มาก็ขุดบ่ได้มื้อเช้านี้จนดังแต้งแต้งแม่น
แข็งเนาะ อืม เอาเอาเนาะ อันบ่มานี่แล้วดูได้นี่เนาะ
แม่น
เสียมนี่หักเลยเด้
แต่ขณะนี้ยังขุดบ่อยากอันบ่เสียงเลย
เออ
ก็คือเฮาอยากเฮ็ดในระหว่างปัจจุบันนี่ก็คือช่วงนี้มันก็เฮามาดินก็ง่ายแน่ คันตกยามเดือนสี่เดือนห้าไปแล้วมันยาก
อืมยังบ่เว้าได้น่ะเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยงูควายเนาะ บุ่มบ่ำบุ่มบ่ำมาอยู่อ๋อตุ้ยเฮะนี่เนาะงูมีนี่
โดย
โอ้ อ่าเพิ่นก็ เข้าบ้านเข้าซองเพิ่นได้นี่เนาะ
โดย
อืมงัวปล่อยงัวธรรมชาติ
ห้องหายจะเป็นหวัด
ไม่เนาะ
โดยดีใจ บ่เสียงเอ้ย
เนาะ อืม อ่ะเนาะใช้บาทนี่ เรียบร้อยเนาะ
โดย
อ่าโอเคบาทนี่พี่น้อยใช้อันทาง อ่าสามีเนาะมานั่งน้ำกันพี่แหละ
เฮ้ย
อ่ามานั่งใกล้กันพี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่ได้ใช่เนาะ อ่าเบิ่งก่อนเนาะเอานั่งนี่ก็ได้ดอกเนาะ
โดย
อ่านั่งเป๊ะนี่แหละ อืม อ่าเนาะถือว่าพักผ่อนก่อนเนาะจบไปแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยเฮ็ดค่อยไป
โดย
อ่า อืมๆนะ เปลี่ยนกันปานนี้เนาะอ่าสบายดีทั้งพี่น้องอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะทาง
โดยสบายด
อ่าสามีพี่
ี
โดย
น้องเอ้ย เอาเนาะมื้อนี้ก็ ถือว่าสะพาย แต่ว่าบ่แม่นสะใภ้อ่าสิ่งของ
โดย
เนาะ
โดย
คือทางอ่าพ่อกับแม่เพิ่นที่ช่วยๆโทอ่าซื้อดินให้นี่เด้อ
โดย
โดย
เนาะเพิ่นอยากคุยนำเนาะบ่แซงก็ขออนุญาตอันทางพ่อกับแม่เพิ่นแล้ว
โดย
ว่าจะขออนุญาตอัดคลิปถ่ายเว้านะฟังเบิ่งนำกันเลยให้พี่น้องอ่าได้รู้ได้ทราบนำกันเลยนะ
โดย
เนาะแต่ว่าบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเอ้ยว่าเขตนี้สัญญาณบ่ค่อยโอเคปานใด
บ่ค่อย
บ่ค่อยดี
เนาะมันเป็น
แม่น
ขาดๆเขินๆได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
ถ้าเราโทรอ่าบ่เปิดกล้องนี่ได้อยู่เนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าถ้าเปิดกล้องรับรองเนาะ
บ่ได้
บ่อยากมีสัญญาณ
บ่ได้เนาะบ่เป็นหยังเอายินแต่เสียงก็ได้เนาะ
โดย
โดย
อ่ะโทรเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าอยู่อ่าทางต่างประเทศตอนนี้ก็เวลาก็จะบ่ตรงกันคือกับเฮาเดะ
แม่น
เนาะเพิ่นจะ
แม่น
ทางเฮาค่ำทางเพิ่นสิแจ้ง
แจ้ง อ่า แบบสลับกันหั้นนะเอาติดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮัลโหล
โดยสบายดีพอ
โดย
เออสบายดี
โดยอ่าตอนนี้ลูกอยู่กับทางอันบ่าวพัดครอบครัวเพิ่นเด้อพ่อเด้อ
เออ
อ่าโดยอันจังใดพ่อก็อ่าพูดคุยกับทางอ่าลูกหลานเบิ่งเนาะนี่แหละเพิ่นอยู่นี่เด้อพ่อเด้อ
โดย
โดยเอาอ้ายอ่ะ
โอเค
อ่าสบายดีทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเนาะ
โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดีสบายดี
โดย
อืม
โอ้ดีใจนำเด้อได้ล่ะ
โดยลูกก็ดีใจคือกันพ่อแม่เอ้ย
โดย
ดีใจนำหลายๆอ้าวพี่ตาเฮ็ดกินทำกินนั่นแหละตัวใดดีก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งเมียให้มันกุ้มมันหุ่มไป
โดย
ได้ที่อยู่ล่ะเออ
ลูกก็ดีใจ
ดีใจนำหลาย
ลูกก็ดีใจที่พ่อกับแม่ยังอุปถัมภ์ค้ำชูครอบครัวลูก อีกอย่างหนึ่งลูกก็ดีใจหลายที่ได้มีที่เป็นของตนเอง
ๆเออ เออ
พอได้ให้ลูกกับเมียเพิ่นได้อยู่ได้เซาพ่อเอ๋ย
แม่นนะ เออ
เพราะว่าลูกก็บ่มีผู้ชดผู้ช่วยนอกจากพ่อกับแม่แล้วก็จักลูกสิพึ่งไผ
แม่นนะ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดย
ยังติดตามพวกเจ้าอยู่ตลอดอยู่เบิ่งคู่มื้อคู่มื้ออยู่
โดย
เออสิปลูกผักบ่เดี๋ยวนี้
แม่นลูกก็ทำสวนว่าสิปลูกหมากแตงแล้วก็ปลูกหมากถั่วแล้วก็ปลูกผักพ่อเอ๋ย
แม่น
เออ
และดินโตที่ซื้อนั่นลูกก็คันมีมื้อหน้าก็ลูกสิไปเฮ็ดรั้วแล้วก็สิหาแนวไปปลูกใส่เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนไว้
เออ อันนั้นเด้อลูก อ่า อ่า ปลูกต้นม่วงบ่ ต้นอิหยังก็ว่าไป
แม่น คันว่ามีก็
ประเภทมันเป็นรากฐาน เออ
คันมีก็ลูกก็สิใช้ม่วงหรือว่าใช้หมากมี่ พอได้ใช้ครอบครัวล่ะพ่อเอ๋ย
ใส่บักม่วงบักมันไปซะละ พอได้อยู่ได้กิน
โดย โดย
เออ ส่วนมันเป็นหลักเป็นแดน ปลูกอ้อมไปโลดเป็นชายแดน ปลูกชายแดนเราหั้นแหละ
โดย
ใหญ่มามันก็ได้กิน
โดย
อ่าปลูกของที่เราจำเป็นเนาะเป็นหมากม่วงหมากมี่หรือว่าอนาคต
แม่น ปลูกของที่ว่า
เว้าอั่น
อืม
เด้อ อั่น เว้ากับแม่เจ้าจักหน่อย เอ้า
โดย
<laughs>
ฝากลูก
ฮัลโหล
โดย สบายดีเด้อแม่เด้อ
อ๋อ สบายดี
โดย
ดีอ้ายอยู่ดีมีแรง
ลูกดี โดย ลูกดีใจหลายแม่เอ๋ย
เออ ให้บุญค้ำนำสู่เด้อ
ที่พ่อกับ
ให้ตั้งใจ
โดย ที่พ่อกับแม่ได้หม้องอยู่หม้องเซาให้ลูก ลูกก็ดีใจแล้ว ถ้าเป็นจั่งใดลูกก็สิค่อยสร้างค่อยสาค่อยพัฒนาเด้อแม่เด้อ
โดย
เพราะว่าลูกก็คือแม่เห็นนี่แหละ ยังขากๆเขินๆอยู่
เรามีดินแล้วเราก็สร้างสาแหละ
จ้า
ข้อยก็ผ่านทุกข์มา
โดย
พากันไปพุ่นก่อนนั่นล่ะ
คือกันเราก็ต้องตั้งใจเลี้ยงลูกหั้นล่ะ
โดย ลูกก็สิตั้งใจ
เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
ใช้ครอบครัวเรือนชานนี่แหละแม่เอ๋ย ลูกก็ได้
เทื่ออนาคตทางหน้าได้พ้อเห็นหน้ากัน
โดย
โดย
ให้บุญค้ำนำสู่เด้อ ทางพู้นก็ดาย
โดย แม่ก็คือกันเด้อแม่เด้อ ให้อยู่ดีมีแรง
โดย
ให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อแม่เด้อ
สาธุ สมพรปากซะ
ที่เข้ามาสุดมาช่วยครอบครัวลูก ยามยุ่งยากยามลำบากแม่เอ๋ย
เจ้า บ่เป็นหยัง
โดย คันบ่มีพ่อกับแม่ก็
ก็ตามเทปอยู่
ลูกก็คือสิบ่ได้ที่เป็นของตัวเอง
ดีใจนำหั้นแหละข้อยก็ดีใจนำเจ้าหลายหลาย
โดย
เพราะว่าเบิ่ง อั่น เทปแล้วก็เลยว่าปรึกษากันผัวกับเมีย โอ้ ต้องช่วยเลาว่าเลาน้อย อิโตนเลา
โดย
โดย
ก็เลยตกลงกันว่า อั่น ฝาก อั่น ไปให้เจ้าได้ดินนำหมู่
โดย
โดย
ก็ความปรารถนาของลูกก็อยากได้หม้องตั้งหลักให้ลูกให้เต้าแหละแม่เอ๋ย ย้านเพิ่นใหญ่ก้าหน้าบานขึ้นมา
แม่น
ย้านเพิ่นเร่ร่อนคือพ่อ บ่มีหม้องอยู่หม้องเซา
แม่นหั้นแหละ
โดย ก็ลูกก็คือ
ให้ตั้งอกตั้งใจ
โดยลูกย้ายมานี่ก็ที่ของเพิ่นก็คือจุดที่สามแล้วแม่เอ๋ย
แม่น แม่นบ่
แม่นจุดที่สามที่ลูกย้ายขึ้นมาอยู่นี่ก็เป็นที่ของเพิ่นเบิด
อือฮึ
โดย
บัดนี้ก็มีดินเป็นของเจ้าของแล้วก็ บัดนี้ก็ดีใจนำละ
แม่นลูกดีใจ
มีแต่ว่าสร้างสา เราก็ตั้งเริ่มต้นใหม่ บัดนี้เราก็ต้องนับหนึ่ง
นับหนึ่งใหม่
ไปละบัดนี้
เนาะแม่เนาะ
อือฮึ
โดย
แม่น คนเรามันก็ต้องสู้เพื่อลูกเดะ พวกข้อยก็สู้เพื่อลูกคือกัน
โดย
เทื่อสิได้มาจุดนี้ก็ โอ้ย สู้ ซนหลายเดะ
แม่น ลูกก็สู้มาตลอดแม่เอ้ยสู้มาตลอดสู้มาตลอดก็ได้พอได้แต่ส่ำนี้
อือฮึ
โดย
เราก็
ก็
ตั้งอกตั้งใจล่ะ ลูกเราเดะ เราต้องให้อนาคตเขา ให้เขาต้องได้เรียนหนังสือ
โดย
มื้อใดมื้อหนึ่งเขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แหละ
โดยแม่โดย
เวลาพวก อั่น พวกข้อยก็สิติดตามเบิ่งช่องบ่าวเชียงนี่แหละว่าคันอนาคตทางหน้าเนาะ เทื่ออยู่ดีมีแรงบ่ อิหยังบ่ มีเงินมีคำก็สิค่อยบ่อนยืนบ่ ค้ำคูณก็สิค่อยเบิ่งไปหั้นแหละ
โดยแม่ โดย ลูกก็ตอนนี้ก็
ลูกก็สิบ่ลืมแม
ตัดไม้มาทำสวน
่
ลูกว่าสิปลูกหมากแตงปลูกผักปลูกหญ้าไปนี่แหละแม่เอ้ย
โอ้ ปลูกบักแตงบ่
โดยลูกสิปลูกหมากแตงว่าลูกก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เคยปลูก
โอ้ บักแตงหน่วยยาวเราแหละเนาะ
แม่นหมากแตงหน่วยยาวพันธุ์ขาวเราหั้นแหละ
แม่นแต่งหน่วยยาว
อือ
ก็ลูกก็เคยปลูกขาย
นั่นล่ะ ดินที่ว่าโต อ่า พวกข้อยซื้อให้หั้น ต้องปลูกแบบว่าบักม่วงบ่
ตัวนั้นน่ะแม่น
เป็น ต้นไม้ให้มันเป็นร่มหั้นนะ
ตัวนั้นน่ะ ลูกก็คาดหวังไว้ว่าถ้ามี แล้วก็ลูกสิไปเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังไว้ แล้วลูกสิใช้แบบม้วนหมากม่วงมันบ่ ม้วนหมากมี่บ่
แม่นแหละ เราปลูกแนวนั้นมันก็ เราก็ได้กิน คันเรามันมีหลายเราก็ขายได้ซี้นะ
โดยมันก็เป็นผลประโยชน์กับครอบครัวเราอีกสถานหนึ่งว่าซั้นซะแม่เอ๋ย
เราก็ต้องพัฒนาเดะ
มันก็ โดย
แบบว่าเห็นเขาเจ้าช่วยแล้วเราสิบ่เฮ็ดหยังมันเป็นไปบ่ได้ เราก็ต้องได้ซอกอยู่ซอกกิน
โดย
ต้องหา เพราะว่าเรามีดินแล้วก็สำบายใจหั้นนะ เราก็บ่ต้องได้สิว่าสิไปย้ายไปหม้องอื่นอีก ถึงว่าเรามีดินก็ยังสบายใจเดะ มีหม้องพักหม้องเซา
แม่นแม่ ถ้าว่าเพิ่นได้อุปยกหรือว่าเพิ่นให้ยับย้ายใส่สวย เราก็ยังพอว่าได้ไปปลูกตูบน้อยอยู่แม่เอ๋ย
แม่นหั้นแหละ
ก็ไปตั้งหลักตั้งฐานก็เป็นดินของเราเองแล้ว เราก็บ่ย้านว่าหมู่มาไล่มาหยังอีกหั้นนะแม่
แม่นความ
โดย
พวกข้อยเห็นเทปออก เอ่อ เห็นเขาเจ้าออกเนาะ ก็ เบิ่งเนาะ โอ้ย ข้อยก็เลยเว้ากับพ่อเฒ่าข้อยว่า โอ้ ข้อยคืออิโตนลูกเลาแท้ว่า
โดย
ฝาก อั่น ช่วยสังกะสีทำอิฐหั้นสิเฮ็ดเทิบให้เจ้าเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้มา มาเปลี่ยนใจว่าลมกันว่าก็ซื้อดินให้เลาซะ อ่า ตกลงกันว่าปรึกษากันผัวกับเมีย พวกข้อยต้องได้ลมกันเนาะ ถึงสิช่วยผู้ใดพวกข้อยก็ต้องได้ปรึกษากันแหน่จักหน่อย ผัวบ่พร้อมเมีย อ่า อั่น ผัวเมียบ่พร้อมกัน เราช่วยเราก็บ่สบายใจหั้นนะ เราต้องได้ปรึกษากันหั้นนะ
แม่นแม่ แม่น โดย เราก็
แต่ว่าพวกข้อยก็เห็นหลายเดะ ก็เห็นครอบครัวพวกเจ้านี่แบบถูกชะตากันติ
โดย
โดย
เพราะว่า
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ลูกยังแม่เอ๋ย
ยัง
ยังบ่ได้กิน
ไปมาอยู่พู้นเป็นห้าโมงแลงเดะเนาะ
โดย
โดย
ห้าโมงปลายแล้ว อืม
ลูกก็สิค่อยสร้างค่อยสา
พากันเฮ็ดหยังซุมกัน <laughs>
โดย ค่อยพัฒนาไปตลอดนี่แหละแม่เอ๋ย ก็สิหาด้วยเหื้อด้วยแรงเจ้าของ
เว้าบ่ช่างเทื่อพวกข้อยอยู่ดีมีแรงหาเงินหาคำได้เล็กๆน้อยๆก็ ก็เว้าบ่ได้เนาะ อนาคตทางหน้าเดะ
โดยแม่โดย ลูกก็บ่นึกบ่ฝัน แล้วก็ยังบ่ได้มีความคาดหมายว่าลูกสิได้ที่เป็นของตนเองหั้นนะแม่ เพราะว่าลูกก็ยังบ่ได้ยินข่าวยินคราว
ว่าสิได้ดิน
แม่น
เพราะว่าพวกข้อยก็เบิ่ง
ได้ยิน
<laughs> เบิ่งเทปเนาะ พวกข้อยก็ลมกันอยู่แล้วว่าปรึกษากันดีนั่น พวกข้อยตั้งใจว่าสิ สิซื้อให้พวกเจ้าอยู่แล้วเนาะ
โดย
แล้วมาเห็นเทปโตเจ้าให้หั้นนะก็แบบ อ่า คือออกช่อง อ่า บ่าวบุญเนาะ เขาเจ้าก็ผู้เขาบ่นั่นก็เว้าให้เรานะ แต่ว่าเราก็ต้อง เราก็ต้องปรับปรุงเนาะ เราก็บ่ต้องเฮ็ดคือเก่า
แม่น เราก็คือ
เราทุกข์เราก็ ก็เว้า เราทุกข์เราก็อยู่ในใจ เราบ่ต้องไปเว้าหลาย
โดย
เพราะว่าแม่นหยัง เทื่อผู้เขาชังเรา เขาก็บ่มักเราซี้นะ
ก็คือเราแบบอดบ่ได้หั้นนะแม่ แบบมาคิดเห็นแบบสภาพเรา
แม่น
ครอบครัวเรามันเคยทุกข์ เคยลำบากมาแต่น้อยหั้นนะแม่ แล้วก็ลูกก็อดบ่ได้แหน่
อือ
ก็ลูกก็บืนสุดชีวิตจนฮอดอายุสามสิบปลายปี แต่ลูกก็ยังบ่มีหยังสิให้ลูกแบบตั้งตนตั้งโตได้
แม่น อนาคตทางหน้าเราก็ต้องบึกบืน ข้อยก็ ข้อยก็ทุกข์คือกันเดะ
แม่น
คันผัวข้อยบ่เมือเอานี่ ข้อยก็บ่มีทุกมื้อนี้คือกัน ก็บ่ได้มาเห็นอเมริกา
โดย ก็คือที่เพิ่น
ข้อยก็ค้าขายถีบรถ โอ้ย สารพัดคือกัน
ก็คนที่เพิ่นแบบ ขอเว้าขอโทษนำแม่ คนที่แบบว่าเพิ่นสิมักเว้าเราก็คือเพิ่นบ่เข้าใจกับครอบครัวของเรา
อือฮึ
โดย ว่าเราแบบลำบากสิ่งใด ยุ่งยากสิ่งใดหั้นนะแม่
อือฮึ
โดย แต่มาถึงปัจจุบันนี้ลูกก็ดีใจแล้วที่พ่อกับแม่ช่วยลูกสิได้หวิดทุกข์หวิดยาก
ก็ แหละก็ตั้งมกตั้งใจบ่ต้องคิดหยังหลายดอก เรามีดินแล้วบัดนี้ก็
โดย
โล่งใจแล้วแหละ
ลูกก็สิ
บ่ต้องคิดหยังหลาย มีแต่ว่าหาอยู่หากินเลี้ยงลูกให้มันใหญ่
มีแต่ลูกสิคิดว่าเฮ็ดแนวใดจั่งสิพัฒนาไปหน้า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีคือหมู่
เราก็ฝืนไป มีพอได้เลี้ยงลูก ลูกอยู่ดีกินดี เราก็มีความสุขนะผู้เราเป็นแม่
โดย
อืม
อันใดก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อ ทางนั้นก็ได้
โดย สาธุเด้อแม่เด้อ
เออ
แม่ก็คือกันเด้อ
เออเว้านำอั่น เออ เว้านำพ่อเจ้าแหน่ พ่อเจ้าก็อยากเว้านำ
โดย
ดีใจแล้วบ่บัดนี้
โดยลูกดีใจแล้วพ่อ
อืม
ลูกภูมิใจหลาย
ดีใจนำคือกันนะนี่ก็รอลุ้นอยู่
โดย ลูกก็
<chuckles> ว่าสิ
บ่คิดพ่อเอ๋ย บ่คิดว่าพ่อกับแม่สิรวดเร็วให้ลูกแบบได้หม้องอยู่หม้องเซา
แล้วบัดนี้ข้อยก็เลยโทรหาท้าวเชียงให้ถามเลา เลาว่า เออ รู้จักอยู่ว่าซั้น ก็เลยว่า
โดย
เออ เอาตัดสินใจเฮ็ด เฮ็ดปึ๊บปั๊บ ให้ ให้มันรวดเร็ว ให้มันทัน <chuckles> ย้านดินมันเขาเอาไปก่อน
โดยพ่อ
<chuckles>
แม่น ก็ขอบมกขอบใจพ่อหลาย
เออ
ๆ ที่อยากให้ลูกน่ะมีหม้องอยู่หม้องเซาพ่อเอ๋ย ที่ให้ลูกน่ะมีหม้องสร้างทำกิน
เออ
ชอกมาหากิน พอให้ลูกตั้งหลักตั้งฐานได้ โดย
ฮ้วย คิด อั่น ข้อยก็คิดนำเลาอยู่เดะ อั่น แม่หมวยนั่นน่ะ
โดย
โดย
อันน่ะ คิด คิด คิดนำเลา อั่น อยากให้เลาได้อยู่ เพราะว่าอันนั้น เพราะว่า อั่น เลาก็มีลูกมีเต้านำแหน่อิหยังนี่นะ ก็คือกันกับเจ้า ข้อยก็เลยคิดแนวนั้น บ้านโพนสินนี่ เออ มันถูกจังหวะแล้วเดะหั้นน่ะ
แม่นมันถูกจังหวะแล้วพ่อเอ๋ย
ข้อยก็คิดนำว่าโอ้ย อั่น ข้อยก็ว่า โอ้ย ให้ได้ ได้ให้เขาเจ้าได้แม้ เออ พอได้เขาเจ้าได้อยู่ว่าซี้นะ เออดีแล้วบัดนี้ได้แล้วก็ทำมาหากินอยู่หั้นล่ะ
โดย โดย
จนละเขาว่า เออ หนีซะพวกเจ้า
แม่น
เออ หนี หนีซะ พวกเจ้าก็จั่งหนีไปหาติ ดินเราเอง
แม่น จั่งไปหาหม้องดินเราเองพ่อ
เออ
ลูกก็มีแต่สิไปสร้างไปสาไว้
เออ
ลูกก็สิไปเฮ็ดรั้วเฮ็ดฮาวไว้
เฮ็ดได้ดี
ปลูกผังไว้
เออ อันใดดีได้งามก็เฮ็ดเอา
โดย
เออ
แต่ตอนนี้ก็ลูกก็สิคือสร้างสาปลูกผังอยู่นี่ก่อน
เออ
โดย
มันก็ เออ เอานั่นล่ะ น้ำ น้ำสร้างมันเป็นน้ำสร้างเก่าเนาะ อยู่ใกล้บ้านพวกเจ้าเนาะ
แม่น เป็นน้ำสร้างเก่า แต่ว่าช่วงนี้เราก็พอได้ใช้ ถ้าตกเดือนสามเดือนสี่ไปก็บ่มีน้ำพ่อเอ๋ย เพราะว่าเขตนี้มันสูง
เออ
ถึงเราสิเจาะสิหยังก็บ่มีน้ำ
อันนั้นน้ำน้ำมันมีปัจจุบันนี่ก็เอาขึ้นมาโฮดผักเขาเจ้าเฮ็ดสวนผักหั้นก็พอดีแล้วเดะ เออ มาได้
โดย เราก็มีแต่สิยู้เอาใส่ล้อมาหดพ่อเอ๋ย
อืม
เออ
โดย
อันที่หนึ่งนี่อยากบอกว่า
อืม
ให้เจ้าเบิ่ง อ่า บ่าวเสียงหั้น เอาบ่าวเสียงเป็นหลัก ข้อยก็เอาเลาเป็นหลักคือกัน
โดย โดย
ข้อยคิดทุกมื้อนี้ อั่น ข้อยรู้จักบ่าวเสียงก็ญ้อนข้อยคิดว่าข้อยจับผู้นี้แหละ
โดยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่าเวลาก็ค่อยค่ำลงแลงเข้ามาพี่น้องเนาะอ่าบ่เชียงก็จะเฮาทางอันอ่าบ่พัดเนาะคุยกับทางอ่าพ่อกับแม่เพิ่นก่อนต่อพี่น้องเนาะ
โดย โดย
อ่าเพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคุยกันต่อพี่น้องเอ้ยโอ้งูควายก็เต็มอยู่เนาะงูควายชาวบ้านพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะจังใดก็อ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะทางบ่พัดทางครอบครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้พูดคุยกับทางอ่าผู้มีพระคุณเนาะขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ที่เมตตาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก็โอ้ยยินดีนำเด้อเนาะทางครอบครัวไอ้พัดพี่น้องเอ้ยอ่าต่อไปนี้ก็ขอให้มีแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวพี่น้องเนาะโดยอ่ะมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศก็เริ่มหนาวอ่าเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยมันค่ำมันมืดเนาะบ่เสียงขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงสู้กายสบายใจกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย
เป็นอ้ายเป็นน้องผู้หนึ่ง